ออโต้สตอรี่ เรื่องราวของคนรักรถ
สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่รักทุกท่าน พบกับผมเอกศรีวรจักรในช่วง Auto Story Auto Story ในวันเสาร์นี้นะครับ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ซึ่งผมเอกศรีวรจักรจะขอนำเรื่องราวเกี่ยวกับรถคลาสสิก รถเรโทร รถวินเทจ ข่าวสารในแวดวง กิจกรรมต่างๆ รวมทั้งวิธีการดูแลรักษารถยนต์รุ่นเก่านำมาฝากให้กับทุกท่านได้รับฟังกันอีก เช่นเคยนะครับ ในวันเสาร์นี้ผมมีงานสำหรับคนรักรถคลาสสิก รักรถเรโทร ที่กำลังจะเกิดขึ้นในวันที่ สาม และ สี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กับงานที่ชื่อว่า Chang Classic Car Revival สองพันยี่สิบสอง โดยผมได้เชิญคุณชนัฐ ภัคเวโรจน์หนึ่งในคณะผู้จัดงาน Chang Classic Car Revival สองพันยี่สิบสอง มาให้ข้อมูลแก่ท่านผู้ฟังในช่วง Auto Story จะมีรายละเอียดอย่างไรนั้น ขอเรียนเชิญทุกท่านรับฟังกันได้เลยครับ ขณะนี้นะครับผมอยู่กับคุณชนัฐ ภัคเวโรจน์หรือคุณพลัมนะครับหนึ่งในทีมงานผู้จัดงาน Chang Classic Car Revival สองพันยี่สิบสอง นะครับงานใหญ่สำหรับคนที่รักรถคลาสสิกรักรถเรโทรนะครับงานซึ่งกำลังจะจัดขึ้นในวันที่ สามถึงสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ครับผมจะให้คุณพลัมมาแนะนำตัวนะครับว่าชื่อเรียงเสียงไรนะครับแล้วก็งานนี้มีความน่าสนใจอย่างไรสวัสดีครับคุณพลัมครับ
สวัสดีครับพี่เอกครับพลัมครับชนัฐ ภคเวโรจน์ครับจาก Classic Revival นะครับก็เป็นผู้จัดงานช้าง Classic Car Revival สองพันยี่สิบสอง นะครับก็ขอบคุณพี่เอกแล้วก็ทางรายการนะครับที่ให้โอกาสได้มาแนะนำประชาสัมพันธ์งานนะครับสำหรับงานช้าง Classic Car Revival สองพันยี่สิบสอง ปีนี้เป็นครั้งที่สามแล้วครับก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่เราก็ยังตื่นเต้นกันอยู่นะครับเนื่องจากจำนวนรถแข่งที่มาลงวิ่งแบบจับเวลาปีนี้ล้นมากเลยครับผมฮะเดิมทีเราจะเปิดให้ลงทะเบียนสามสิบวันปรากฏเราเปิดไปได้เจ็ดวันเราต้องปิดลงทะเบียนก่อนเพราะว่าจำนวนรถที่สมัครเข้ามาร่วมกิจกรรมนี่โอ้โห ชื่นใจผู้จัดชื่นใจนะครับก็มีรถลงทะเบียนมาทั้งหมดสามร้อยหกสิบสองคันที่วิ่งลงวิ่งจับเวลานะครับซึ่งในการวิ่งจับเวลาเนี่ยครับเราก็จะเป็นกิจกรรมที่ปล่อยแบบทีละคันนะครับเนื่องจากว่าเราเป็นรถคลาสสิกใช่ไหมครับเราก็จะต้องระมัดระวังเราก็ไม่ได้แข่งขันกันแบบว่าจริงจังขนาดนั้นนะครับเราก็จะมีการจับเวลาของแต่ละคันวิ่งแยกกันก็คือในส่วนของ
อืม
circuit นะครับแต่ว่าสำหรับท่านที่มาร่วมกิจกรรมเนี่ยครับนอกจากส่วน circuit แล้วเนี่ยครับยังมีส่วนที่เราเรียกว่า drag แล้วก็ gymkhana ซึ่งจะเป็นเหมือนกิจกรรมที่ทำให้คนที่วิ่งจาก circuit แล้วมีเวลาว่างอ่ะไปขับ drag ก่อนเสร็จปั๊บไปขับ gymkhana เป็นสวนสนุกเลยครับพี่เอกครับแล้วก็นอกเหนือจากตรงนี้ก็ยังมีกิจกรรมสำหรับผู้ติดตามเช่นเราอยากจะให้มันเป็นลักษณะของ festival ที่เป็นครอบครัวไปสนุกกันนะครับเพราะฉะนั้นสำหรับคุณผู้หญิงก็จะมีเหมือนเป็น vintage market นะครับมีโซนร้านอาหารที่เป็นอาหารพื้นบ้านของจังหวัดบุรีรัมย์นะครับรวมไปถึงเราจะมีโซนที่เป็นเหมือนกับว่าสปา เป็นนวดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับซึ่งปีที่แล้วก็ได้รับความนิยมมากก็ยังไงเราก็คงจะต้องเก็บในส่วนของสปานี้ไว้นะครับสำหรับท่านที่ไม่ได้ร่วมกิจกรรมจัดเวลานะครับเราก็จะมีโซนที่เขาเรียกว่าช่วงเวลาที่วิ่งพาเลทครับพี่เอกครับช่วงพาเลทเนี่ยในวันเสาร์เนี่ยจะมีสองช่วงเวลาก็คือ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับกับตอนห้าโมงเย็นสำหรับวันอาทิตย์มีอีกรอบนึงสำหรับรถที่สนใจมาวิ่งพาเลทนะครับก็เป็นช่วง สิบเอ็ดโมงครึ่งเช่นกันสำคัญที่สุดคืออยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆที่ชอบรถคลาสสิกรวมไปถึงประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงครับอาจจะอยู่จังหวัดบุรีรัมย์รวมถึงจังหวัดสุรินทร์หรือจังหวัดใกล้เคียงอะครับพี่มาเที่ยวกันเพราะว่างานนี้เราไม่มีค่าใช้จ่ายในการเข้ามาชมนะครับสามารถมาเที่ยวชมงานมาเดินเล่นนะครับเรามีสวนสนุกย่อมๆนะครับเรามีเหมือนกับว่าเกมการละเล่นให้ลูกๆหลานๆชาวคลาสสิกของพวกเรามีพื้นที่อ่าคุณพ่อคุณแม่ก็มาดูสิ่งที่ชอบคุณลูกก็มีสวนสนุกเล็กๆนะครับที่สำคัญก็คือว่าปีนี้เรามีเหมือน mini car slalom นะครับเป็นรถไฟฟ้าคันจิ๋วๆน่ารักให้น้องๆเด็กๆเนี่ยครับมาขับเล่นกันให้บริการตลอดวันเลย
เรียกได้ว่างานนี้นะครับมีความน่าสนใจเป็นอย่างมากนะครับสำหรับผู้ที่ชื่นชอบในการที่เรียกว่านำรถของตัวเองนะครับไปจับเวลาหรือหาสมรรถนะบางขั้นนะครับทำรถออกมาก็อยากรู้
เขาเรียกว่า Simple Sim
ใช่ไหมครับอยากไปทำรถมาแล้วก็อยากจะรู้ว่าประมาณว่ารถตัวเองนั้นเป็นอย่างไรนะครับทางนี้ก็เปิดโอกาสให้มีทั้ง
ครับพี่
circuit มีทั้ง drag มีทั้ง gymkhana นะครับ แล้วที่เห็นเขียนไว้คือช้าง
ครบเลยครับ
Circuit Best Lap นี่คืออะไรครับอันนี้
ช้าง Circuit Best Lap ก็คือเหมือนกับว่าเราเราจับเวลาครับพี่ ครับเราจับเวลารถแต่ละคันเนี่ยเอ่อเหมือนกับว่าเราไม่ได้ปล่อยแบบ grid start ไม่ได้แข่งขันกันว่าเอาเอาใครเข้าที่หนึ่งก่อนนะครับ
อ๋อ
แต่ละคนเนี่ยครับเราจะติดเครื่อง transponder เป็นตัวจับเวลานะครับก็คือว่าเราก็วิ่งในช่วงเวลาที่เราเอ่อสล็อตเวลาที่วิ่งเนี่ยครับเราก็จะเอาเก็บเวลารอบที่ดีที่สุด อ่าแล้วก็จะเก็บเป็น best lap ของแต่ละคนนะครับ
ก็เรียกได้ว่าคันไหนนะครับที่เรียกว่าทำออกมาอย่างไรเดี๋ยวก็จะมาวัดกันตรงนั้นนะครับว่าท่านได้เวลาอย่างไรนะครับแล้วสำหรับคันที่ได้ เวลาดีที่สุดมีรางวัลอะไรให้บ้างครับ
อ๋อสำหรับรางวัลก็โอเคครับเราก็เราก็เป็นเหมือนกับถ้วยรางวัลของที่ระลึกอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็ปีนี้ก็ได้มีเขาเรียกว่าสปอนเซอร์จากกล้องนิคอนสำหรับคนทำเวลาดีที่สุดอะไรเงี้ยครับก็เดี๋ยวจะมาติดตามกันอีกทีหนึ่งว่าใครที่จะมีโอกาสได้ลุ้นกับกล้องนิคอนเป็นกล้องเรโทร
อื ม นะครับซึ่งงานนี้นะครับมีความน่าสนใจเป็นอย่างยิ่งครับสำหรับคนที่อยากจะนำรถไปลงสนามช้างนะครับเพราะอย่างที่รู้กันว่าสนามช้าง
ครับ
International Circuit นี่เป็นสนามซึ่งเข้ายากมากนะครับแล้วก็ไม่ได้เปิดง่ายๆให้ใครก็ได้ลงไปนะครับแต่ต้องมีหน่วยงานหรือว่ามีผู้จัดอย่างที่อย่างทางนี้นะครับเป็นคนจัดถึงจะลงไปได้นะครับแล้วความปลอดภัยล่ะครับในสนามนั้นเราเตรียมการอย่างไรบ้างครับ
เราก็โชคดีมากๆที่ผู้ใหญ่นะครับเห็นความสำคัญแล้วก็มองเห็นว่าเหมือนกับว่าทุกวันนี้ครับกิจกรรมเกี่ยวกับรถคลาสสิกอะไรพวกนี้ครับมันเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ดึงดูดนักท่องเที่ยวนะครับรวมถึงกลุ่มพวกเราที่เราไปเนี่ยก็เหมือนกับไปกระตุ้นเศรษฐกิจส่วนหนึ่งแล้วก็ไปเที่ยวส่วนหนึ่งนะครับอ่าอย่างโซนสนามเองเนี่ยครับให้ดูแลต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับด้วยมาตรฐาน
ครับ
circuit ระดับโลกเนี่ยนะครับเพราะนั้นเราเน้นเรื่องความปลอดภัยสำคัญที่สุดเพราะนั้นทีม marshal เนี่ยก็เป็นทีม full race ที่คอยดูแลเรื่องความปลอดภัยเราตลอดเวลาทั้งช่วงซ้อมช่วงการแข่งขันจริงนะครับรวมไปถึงทั้งสนาม drag แล้วก็สนาม gymkhana ก็จะเป็นทีมที่เข้ามาดูแลความปลอดภัยแบบเต็มระบบนะครับก็คือว่าเหมือนกับว่าไม่ใช่ว่าพอเป็นงานรถคลาสสิกแล้วทีมแข่งทั่วไปก็เป็นทีมเดียวกันนะครับมี safety car มีทีม marshal มีระบบรถให้ความช่วยเหลือรถพยาบาลครบถ้วนครับพี่เอกครับ
ครับผมงานนี้นะครับหลายต่อหลายท่านนี้มีความสนใจแล้วก็ถามทางหลังไมค์มานะครับว่าเอ๊ะถ้าไม่ได้อยากลงแข่งขันเนี่ยเขามีในโซนของการพาเหรดนะครับไม่ทราบพาเหรดในที่นี้มีความน่าสนใจยังไงครับสำหรับงานนี้ในปีนี้ครับ
คือเหมือนกับว่าเราได้มีโอกาสได้เราเอารถของเราครับไปวิ่งในสนามระดับโลกคืออย่างที่เราทราบอยู่แล้วครับว่าสนามช้าง International Circuit เนี่ยเป็นสนามที่ระดับโลกเขาให้การยอมรับผ่านมาตรฐาน เอฟ ไอ เอ แล้วก็เป็นสนามที่สวยงาม track กว้างขวางนะครับการที่เรามีโอกาสได้นำรถของเราลงไปขับในช่วงเหตุถึงจะไม่ได้ทำความเร็วมากมายนะครับเหมือนโอเคอาจช่วงทำความเร็วได้สูงสุดอาจจะแปดสิบเพราะว่ารถค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ว่าเหมือนกับว่าเรามาได้เก็บภาพประทับใจร่วมกันครับ
อืม
มาสร้างประวัติศาสตร์ให้ทั่วโลกเขาได้เห็นว่าแบบว่าเอ้ยสนามช้างความยาว สี่จุดห้าสี่ กิโลเนี่ยเวลามันเต็มไปด้วยรถคลาสสิกเต็มไปด้วยมอเตอร์ไซค์คลาสสิกเนี่ยครับมันน่าตื่นเต้นขนาดไหนครับพี่
แล้วรู้สึกว่าในงานนี้นะครับจะมีความพิเศษคือได้รับความร่วมมือจากกลุ่มคนที่ชื่นชอบนิคอนใช่ไหมครับแล้วก็ไปถ่ายรูปท่านในสนามจะมีมุมให้ถ่ายรูปด้วยใช่ไหมครับอันนี้
คือเราเล็งเห็นครับว่าทุกคนที่มาในงานเนี่ยครับควรจะมีภาพความประทับใจเก็บไปเป็นที่ระลึกทุกท่านนะครับเราก็โชคดีมากๆที่ทางทางนิคอนประเทศไทยนะครับให้ความสำคัญแล้วก็สนับสนุนเรามาตั้งแต่ปีแรกนะครับก็คือจะมีซุ้มกิจกรรมของทางนิคอนเอง นะครับ เอ่อ ตั้งอยู่บริเวณป้าย Destination of Speed นะครับ ให้บริการถ่ายรูปทุกคนฟรีนะครับ
อืม
ถ่ายรูปให้ฟรีเลย แล้วก็ปีนี้ก็จะมีกิจกรรมที่ เอ่อ ของทางนิคอนจัดก็คือจะมีช่างภาพเนี่ยที่เขาจะถ่ายไปในลักษณะของ street fashion ถ่ายใน circuit แล้วก็เพราะฉะนั้นปีนี้เราก็จะมั่นใจว่าจะมีรูปที่ระลึกเพิ่มเติมอีก โอ้โห สำหรับเก็บความประทับใจของเราไว้ครับผม
เรียกว่าใครไปงานนี้นะครับ ได้ถ่ายรูปในจุดที่เขาจัดไว้ให้นะครับ แล้วก็เอารูปไปขยายติดฝาบ้านแค่นี้ก็คุ้มแล้วนะครับ
โอ้โห สวย สวยมากครับพี่รูปสวยมากครับ
ครับ
เป็นช่างภาพมืออาชีพ สวย สวยเลยอะครับ
ครับ
สวยจริงๆ ยังอยากได้อยู่เลยครับ
ผมเห็นแล้วผมก็ยังอยากไปถ่ายรูปด้วยเลยครับ สักปีหนึ่งเดี๋ยวจะต้องแวะไปนะครับ เพราะมีช้าง Classic Base Lab แล้วนะครับ นอกจากมีการถ่ายรูปแล้วมี Classic Parade แล้วมี Pit Walk มี Classic Car on the Road ด้วย มี Classic Car Motor Show อีกต่างหากนะครับ เรียกว่าไปงานนี้เรียกว่าอิ่มอกอิ่มใจนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบรถคลาสสิกนะครับ และรถคลาสสิกในทางที่เพื่อนๆที่อยู่ทางแถบทางภาคอีสานนี่มากันเยอะไหมครับคราวนี้
มากันเยอะครับพี่ก็โอ้โหผมก็ได้รับความเมตตากรุณาจากพี่ๆที่ชอบชื่นชอบรถไม่ว่าจะเป็นรถคลาสสิกรถเรโทรนะครับบางท่านมาจากภาคเหนือบางท่านมาจากสตูลเราก็โอ้โหพี่เก่งจังเลยขับมาถึง
อื
อะไรเงี้ยนะครับเขาถือว่าเอ้ยอย่างน้อยเขาได้มาโชว์มาโชว์รถของเขาเองรวมไปถึงในโซนของเอ่อคลาสสิกมอเตอร์โชว์เงี้ยครับเราก็จะมีโซนปีนี้เราก็จะมีจัดรถเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มของ
ม
ซี โอ อี นะครับที่เป็นรถหายากในประเทศไทยเราพอสมควรนะครับตรงนี้เราก็เอ่อได้รับความกรุณาจากพี่อาร์ตนะครับก็นำรถมาแสดงโอ้หลายสิบคันเลยนะครับก็จะเป็นเขาเรียกว่าเอ่อรถ
อื ม
ซี โอ อี Cable Over Engine นะครับก็เป็นรถ truck หน้าตาน่ารักน่ารักแต่ว่าคันค่อนข้างจะใหญ่นิดนึงนะครับรวมไปถึงในโซนนั้นเนี่ยครับก็จะมีกิจกรรมที่ให้ความบันเทิงจากคนที่มาเดินในงานนะครับเราจะมีโซนที่เขาเรียกว่าบูธของ Simple Sim เป็นตัว Simulator ครับว่าแต่ละคนเนี่ยสามารถมาลองได้ว่าเอ้ยไม่ได้เอารถมาหรือจากจะมาซ้อมก่อนลงสนามนะครับเราก็จะสามารถเลือก circuit ได้ว่าเราจะ circuit อะไรนะครับแต่ว่าในงานเราก็อาจจะเน้นไปทางสนามช้าง International Circuit นะครับให้พี่ๆเพื่อนๆเนี่ยครับมาทดสอบฝีมืออ่าขับจากเครื่อง Simulator
ครับ
นะครับสำหรับเย็นวันเสาร์นะครับพี่มันก็จะมีกิจกรรมที่ค่อนข้างจะน่าตื่นเต้นนิดนึงเราพาเลทห้าโมงถึงห้าโมงครึ่งใช่ไหมครับจากห้าโมงครึ่งเนี่ยครับเราจะย้ายไปที่โซน
ใช่ครับ
drag สนาม drag นะครับมันจะมีกิจกรรมที่เรียกว่า drag battle นะครับใน drag battle เนี่ยครับก็จะมีการนำรถคลาสสิกอ่ามาเราวิ่งแข่งกับรถมอเตอร์ไซค์คลาสสิกอ่ามีมอเตอร์ไซค์ฮาร์เลย์มาวิ่งแข่งกับซุปเปอร์คาร์แล้วเราก็มาเชียร์กันครับพี่ว่าคันไหนจะ
อืม
<laughs> สนุกสนานกว่ากันว่าใครใครทำเวลาได้ดีกว่ากัน
โอ้โห
ผมอันนี้เป็นกิจกรรม Drag Battle
นี่เท่าที่ฟังดูนะครับก็เรียกว่าต้องไปแล้วครับสำหรับท่านใดที่กำลังตัดสินใจอยู่นะครับก็ติดต่อได้ยังไงครับหรือว่าอยากจะไปเข้าร่วมงานพาเหรดนี้ต้องติดต่ออย่างไรครับ
สำหรับผู้ที่สนใจจะมาเข้าร่วมพาเหรดมาได้เลยครับพี่ครับก็คือเราจะมีการจัดเตรียมรถก่อนช่วงเวลาพาเหรดหนึ่งชั่วโมงนะครับเราก็จะมีจุดจอดสำหรับที่จะเข้าไปในสนามครับผม
ในวันที่สามนะครับต้องไปถึงกี่โมงครับสำหรับคนที่อยากจะพาเหรดรอบแรกครับ
พาเหรดรอบแรกนี่เป็นเวลา สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับถ้าเกิดว่าเป็นไปได้มาถึงสัก สิบโมงจะพอเหมาะพอพอเจาะเลยครับผม
ครับแล้วรอบสองล่ะครับ
อ่าเราก็จะมีโซนรอบสองเป็นเวลาห้าโมงเย็นครับพี่
อ่าก็ต้องไปถึงประมาณสักบ่ายสี่เป็นอย่างน้อยนะครับ
ครับ อ่า ใช่ใช่ครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเรามาสักประมาณบ่ายโมงบ่ายสองจะได้ถือโอกาสเดิน grid walk pit walk ช่วงประมาณบ่ายสามโมงด้วยครับพอเราเดินเสร็จตรงนั้นเสร็จปั๊บออกไปเตรียมรถมาขับพาเหรดเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็จะได้เป็นโอกาสที่เราได้ใกล้ชิดรถคลาสสิกอ่ามีโอกาสได้พูดคุยกับเจ้าของอะไรเงี้ยครับอ่าในกิจกรรม
โอ้
pit walk grid walk ครับพี่
ครับอ่ะสุดท้ายครับให้น้องพลัมช่วยประชาสัมพันธ์แล้วก็เชิญชวนคนที่จะมางานนี้กันหน่อยครับ
ก็อยากจะให้พี่ๆเพื่อนๆมาเที่ยวครับผมมาชมมาเที่ยวสำคัญนะครับว่าคือเราเราอยากให้มาเห็นว่าเออรถคลาสสิกน่ารักยังไงกิจกรรมเป็นยังไง festival เป็นยังไง สามสี่ ธันวาเรามีนัดกันครับ
ครับผมวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณน้องพลัมด้วยนะครับแล้วเราพบกันครับ
ยินดีมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ที่ผ่านไปทั้งหมดนั่นก็คือรายละเอียดของงาน Chang Classic Car Revival สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผมได้นำมาฝากกันแล้วอย่าลืมเตรียมรถคลาสสิกรถเรโทรของทุกท่านให้พร้อมกันด้วยนะครับผมเหลือบไปดูเวลาแล้วเวลาหมดหมดเวลาซะแล้วครับพบกับผมเอกศรีวรจักรได้ใหม่ในช่วง Auto Story ในวันเสาร์หน้าสำหรับในวันนี้สวัสดีครับ